ก็จะมีพิธีไหว้ในวันที่ วันสิ้นปีของตามปฏิทินจีนนะคะ พอเราไหว้วันไหว้เนี่ยเราก็จะมีการไหว้เจ้าไหว้ บรรพบุรุษนะคะในวันนั้น พอวันตรุษประเพณีที่บ้านก็คือที่บ้านก็จะทานเจ เพราะว่าในธรรมเนียมเนี่ยก็คือถือว่าวันเริ่มต้นปีเป็นวันที่เป็น วันดีของชีวิต เป็นการเริ่มต้นในวันใหม่ๆ ก็ การงดทานเนื้อสัตว์ ก็จะเป็นการถือว่าเราได้ทานเจครบ1ปี ทาน1วันเทียบเท่า1ปี ที่บ้านก็จะทานเจในวันตรุษ แล้วก็มีไหว้ของเจที่เป็นของเจที่เป็นมงคลทั้งหลายอย่างเช่น ไหว้วุ้นเส้นเพื่อให้เราชีวิตยืนยาวไหว้ อ่างก๊วยแปะใช่แปะก๊วยอ่างจ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไหว้พวกที่เป็นของเจทั้งหลายที่เป็นผัก อันนี้ก็คือเป็นวันตรุษ แล้ววันตรุษเราก็จะต้องใส่เสื้อผ้าใหม่ ใส่เสื้อผ้าใหม่พูดเพราะๆพูดเพราะๆแล้วก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดสิ่งที่มันไม่เป็นสิริมงคลในวันตรุษ พูดแต่รวยอย่างเดียวเฮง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 อย่างเดียว <laughs> นะคะก็ อ่ะโอเคตอนนี้เจ้าภาพพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มพิธีต่อนะคะ
พี่อ้อพี่อ้อเสื้อแดงมายืนนี่หน่อยใกล้ๆหน่อยเสื้อแดงๆทั้งหมดมานี่หน่อย
ขอไมค์ให้เจ้าภาพหน่อยค่ะ ขอไมค์ให้เจ้าภาพหน่อยค่ะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ข้าน้อย แม่นาง เชิญท่านสมาชิกฟังเพลงก่อนนะคะ อาจารย์อุตส่าห์เตรียม
เชิญเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาใกล้
ต้องรำด้วยค่ะ
ได้เอาเลยเอาเลย ที่เลยลำวงก็ได้ ลำวงก็ได้ ลำไท้เก๊กก็ได้ ได้ได้ได้
งั้นเดี๋ยวต้องลอยมาใหม่อาจารย์เดี๋ยวต้องลอย เดี๋ยวต้องลอยมาใหม่ใกล้จบหรือยังคะ มาเร็วเกินไป ต้องลอยมาใหม่ ข้าน้อยแม่นางไก่ฟ้า ขอคารวะท่านอาจารย์หยาง ขอคารวะท่านอาจารย์สมศักดิ์ และขอคารวะท่านอาจารย์หญิง
ข้าน้อยแม่นางตาทิพย์ขอคารวะอาจารย์หยาง ขอคารวะอาจารย์สมศักดิ์ ขอคารวะอาจารย์หญิงค่ะ
พอเป็นงานเป็นการอย่างนี้ต้องเปิดโฉนดนะคะ เนื่องด้วยท่านปรมาจารย์ตักมอและท่านปรมาจารย์จางซันฟงผู้เป็นปรมาจารย์คิดค้นศาสตร์ไทชิ ได้เห็นความมีน้ำใจอันประเสริฐของท่านอาจารย์ทั้งสอง ที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง
และท่านทั้งสองโดยเฉพาะท่านอาจารย์หยางได้เสียสละแรงกายแรงใจ สั่งสอนไทชิให้แก่ลูกศิษย์มาเป็นเวลานานหลายปีโดยมิรู้จักเหน็ดเหนื่อยจิตใจที่ปรารถนาจะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ประสบแต่ความสุขจิตใจเช่นนี้คือจิตใจของโพธิสัตว์โดยแท้
ขอคารวะ ดังนั้นท่านวันนี้ เนื่องในวันใกล้ปีใหม่ ท่านปรมาจารย์ทั้งสองจึงได้มอบหมายให้พวกของข้าพเจ้านำผลไม้ทิพย์จากสวงสวรรค์ มาประทานให้ท่านอาจารย์ทั้งสอง นอกจาก แม่นางไก่ฟ้าจะเป็นตัวแทนของท่านปรมาจารย์แล้วก็ขอเป็นตัวแทนบรรดาลูกศิษย์หลานศิษย์และเหลนศิษย์ของท่านอาจารย์หยางนะคะขอ ประทาน
ขอบคุณค่ะ ขอให้
ซิงเจิ้งหลู่อี้ซิ่งเหนียนฟ้าฉาย
ซินเจีย
ผู่โซ่ว่านว่านเหนียนขอให้อาจารย์หยางคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาในปีใหม่นี้ และขอให้ท่านอาจารย์มีแต่ความสุขโชคดีตลอดปี และขอให้ท่านอาจารย์มีอายุยืนหมื่นหมื่นปี ได้อยู่ถ่ายทอดวิชาไทชิ ไปอีกนานแสนนานเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าแม่นางตาทิพย์ ขอเป็นตัวแทนจากท่านปรมาจารย์ทั้งสองและเป็นตัวแทนของลูกศิษย์และหลานศิษย์ของอาจารย์สมศักดิ์ขอมอบผลไม้ทิพย์ให้แด่ท่านอาจารย์สมศักดิ์ เจ้าค่ะ ซินเจียอยู่อี่ซิงนี้ฮวดไช้ จูนี่เสียงคังกงสีฟ้านฉายขอให้ท่านอาจารย์ประสบแต่ความสุขมั่งคั่งโชคดีร่ำรวยตลอดปีกิจการเจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดได้สมปรารถนาในปีใหม่นี้เจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์ค่ะเดี๋ยวสำหรับลูกศิษย์นะคะ อาจารย์รอแป๊บนะคะ นอกจากนี้นะคะท่านปรมาจารย์ตักมอและท่านอาจารย์จางซันฟงนะคะ ก็ยังได้มอบให้พวกของข้าพเจ้าเนี่ยนำคำอวยพรและเงินก้นถุงมามอบให้แด่บรรดาสมาชิก ชาว Miracle Taichi ทุกๆท่านนะคะเพราะท่านเนี่ยท่านปรมาจารย์เนี่ยเห็นแล้วว่าโอ้โหพวกเราตั้งใจฝึกไทชิกันอย่างดีและแถมยังมีจิตใจอันประเสริฐนะคะทุก อาทิตย์ที่3ของเดือนยังอุตส่าห์มาร่วมบุญด้วยกันเพราะฉะนั้นเนื่องในวาระ อันเป็นมงคลท่านก็เลยประทานสิ่งของ ให้บรรดาท่านสมาชิกทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยวแจก อาจารย์แจกได้ไหมคะ เอาเหรอคะ
พวกเราปรบมือครับ จะได้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพ
ค่ะ
วันนี้ background เราสวยมากเลยครับ ทางวัดก็จัดเทศกาลตรุษจีนนะครับมีเต็งลังใช่ไหมอาจารย์ เต็งลัง
เราเจอกันมานานมากแล้วนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮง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 นะคะ
วันนี้นะฮะวันที่19ดีไม่ดีจะไปอยู่ที่เยาวราชครับ
อีกนิดนึง อันนี้ขอเส้นคนตากล้องก่อนนะคะดรค่ะ บ่วงซืออยู่อีกสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนา
ที่ผมคิดว่าประทับใจนะครับไม่ พวกเรามารวมกันด้วยจิตศรัทธานะครับแล้วเราก็ได้รับแต่สิ่งดีๆก็อยากให้ทุกคนรักษาบรรยากาศอย่างนี้ไว้ เราไม่ใช่พี่น้องกันแต่เรามารวมกันทำบุญมารวมกันออกกำลังกาย นะครับคนมีบุญเท่านั้นถึงจะได้มาสถานที่อย่างนี้นะครับ
สิ่งใดสมปรารถนา
新春佳节已到来，人人见面笑开花。
ดูนะครับบรรยากาศเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หายากนะครับ <laughs> มาสนุกสนาน เป็นมงคล ของร่วง เนี่ยพอฝึกแล้วก็คึกอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ตอนเมื่อก่อนไม่คึกอย่างนี้นะเมื่อก่อนนี่เขียนมือสั่น เมื่อก่อนไม่แข็ง
新年到，新年好，大街小巷放鞭炮，舞狮舞龙最热闹，尽情欢乐在今宵。男女老少拜年忙，红包红包少不了。新年好顺心，家和万事兴，生意赚大钱，头奖又开证，哇福气啊，来一个大红包。新年把歌唱，喜事又临门，
อ๋อ
天才又添丁，步步更高升。哇，真好运啊！万事都没烦恼。新年到，新年好，弟弟妹妹吃年糕，样样功课成绩好，有吃有玩乐淘淘。烟花炮，放光芒，初一欢庆到元宵，年年行好运，福寿又康宁，横财也就手，钞票数不停，哈哈，发达啦！
โอ้โหประทับใจมากอ่ะปรบมือให้นางฟ้าไก่ฟ้ากับนางฟ้าตาทิพย์เลยนะครับ คือปกติเนี่ยจะไม่มีแบบนี้นะครับนี่เป็นพิเศษจริงๆ <laughs> ปกติทั้งสองท่านเนี่ยก็มีกิจการอยู่เนี่ยจะให้ลูกน้องทำ
大街小巷放鞭炮，舞狮舞龙最热闹，
ปีนี้ เจ้านายทำเองเลยนะแล้วพวกเราถือว่าเป็น VIP
尽情欢乐在今宵。男女老少
ปกติไม่ค่อยจะบ้าอย่างนี้
拜年忙，
แต่วันนี้เห็นแก่หน้าอาจารย์สมศักดิ์เลยยอมค่ะ
红包红包。好顺气，家和万事兴。
ทุกคนก็ได้ สิ่งของเป็นมงคลไปแล้วนะคะ หลังจากนี้เนี่ยจะเรียนเชิญท่านอาจารย์หยาง ให้พรแก่พวกเราเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ค่ะอาจารย์ค่ะ
喜事又临门，天才又。
ขอแผ่นที่หน่อย ครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ได้รับสิ่งนี้นะครับ เพราะ งิ้วจีนเนี่ย พอเริ่มจะเล่นเนี่ยมันจะต้อง มีเทวดาองค์หนึ่งนะแล้วก็ถือป้ายอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ย ครบไหม ครบใช่ไหม <laughs> นี่แหละครับคือคำนี้เนี่ย ว่นซื่ออยู่อี้ 万事如意เนี่ย คุณจะคิดอะไร ในหมื่น คำถามหรือที่ขอไป มันทุกอย่างอยู่อี้เนี่ยมันจะต้อง พึงพอใจ ที่เขาให้มา
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งนี้ซิงเจียอยู่อี นี่คือแต้จิ๋ว นะ สิ่งนี้เกี่ยงคัง ไอเราต้องเกี่ยงคังก่อนถึงจะฮกชัย เข้าใจป่ะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเกี่ยงคังก่อนแล้วถึงจะฮกชัย
รับพรค่ะ
รับพร ทุกท่านเลยครับทุกท่านครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เงินทองไหลมาเทมาเพราะว่าปีนี้ ปี แพะทองนะครับอย่าลืมเป็นแพะทองไม่ใช่แพะมาแพะไม้แพะดินไม่ใช่ ปีนี้บางอาจารย์เขาบอกว่าผ้าอะไรไอ้แพะอะไรไม่รู้แต่ที่จริงเป็นแพะทองครับ นะขอให้ทุกคน ตั้งจิตตั้งใจ ภาวนาไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องทุกคน จะต้องได้รับสิ่งดีๆไป ของเทวดานะครับเพราะว่าปีนี้มันปีที่แพะทองครับ สวัสดีครับและขอให้ทุกคน ครับ <laughs> ได้รับนี่แหละ
อาจารย์โทษค่ะ พวกเราพอไหมคะจะเอาเพิ่มอีกไหมคะ คำพร พอแล้วนะคะโอเคค่ะ ค่ะงั้นก็ต่อไปเรียนเชิญท่านอาจารย์สมศักดิ์
ก็ขอบคุณวันนี้เป็นไง อิ่มบุญอิ่มคำอวยพรไหมถือว่าเป็นปีใหม่จีนเนาะ วันนี้ก็มีคนใหม่มีสมาชิกใหม่มาหนึ่งท่านนะฮะ ก็น้องนิ สองท่านอ่ะเชิญน้องนิก่อน
เจอเลยครับ
คือตั้งแต่อาจารย์สอนมาเนาะสอนที่ลพบุรีเนี่ยเริ่มต้นที่60ตอนนี้สมาชิกที่ลพบุรีอ่ะ80กว่าหมดแล้ว เอาไปเอามาเนี่ยคนจะถามเสมอว่าอาจารย์สมศักดิ์มีคนเด็กๆเข้าไหมเชื่อไหมตอนนี้อายุถอยมาเรื่อยล่าสุดบอกอายุก่อนแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะชื่อนินะคะอายุ24ค่ะ
เริ่มฝึกเมื่อไหร่ครับ
เริ่มฝึก2ปีที่แล้วอะค่ะ
ก็คือตอนฝึก22
<laughs> ค่ะก็ฝึกมาเรื่อยๆค่ะ
สาเหตุที่มาแล้วครับ
วันนี้สาเหตุที่มาก็คืออยากจะไปเผยแพร่ไทชิที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนเขาเรียนอยู่ที่นู่นเขาบอกว่ามีการเรียนการสอนของไทชิด้วย ค่ะ
ไปถึงโรงเรียนที่สวิตเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีการฝึกข้างนอกด้วย
ค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ที่ทางยุโรปอะเขาตื่นเต้นกับไทชิมาก ค่ะก็เลยอยากมาฝึกให้มากขึ้นแล้วก็ไปเผยแพร่ที่นู่น
ปรบมือให้กำลังใจเลยเนาะ
ค่ะ
ท่านที่สอง ที่2
ครับ
ขอแนะนำตัวเองนิดนึง
ก็อายุ37ครับ
ชื่อก่อน
ชื่อสุชัยครับ
สุชัยครับใครสอนครับ
พี่เกตครับ
อ๋อคุณเกศ สาเหตุที่มาฝึกครับ
สาเหตุที่มาฝึกเหรอครับ ก็จริงๆก็อยากเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับไปหาตำราอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็ พอดีมาคุยกับพี่ข้างหลัง พี่เล็กอะครับ น้องสาวพี่ตาครับว่าอยากเรียนแล้วแกก็อุตส่าห์ ไปขอวอนอะไรนะขอร้องอ้อนวอนให้สอน ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คือความ ก้าวหน้านะครับถึงยังไงก็แล้วแต่ ตลอดระยะเวลามาเนี่ยเราต้องมีครูบาอาจารย์ผมบอกเสมอว่าศาสตร์ของเราเป็นศาสตร์ที่มีมาพันปีก่อนคริสตกาลก็คือ 3,000 กว่าปีนั่นเอง นะครับ แล้วสืบทอดมาด้วย การมีคุณธรรมมีครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา17 ปีของผมเนี่ยผมก็ บูชา เช้ามานะฮะยังเล่าอาจารย์ฟังว่า อาจารย์ครับใครไปที่ออฟฟิศผมอาจจะเห็นรูปอาจารย์อยู่ในกรอบใช่ไหมเมื่อกี้ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับผมไหว้อาจารย์เนี่ยเอาพวงมาลัยคล้องได้ไหมอาจารย์ว่าคล้องได้นะครับอันนั้นก็สิ่งที่เป็นเรื่องครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับใครฝึกไทชินะข้อแรกคุณธรรมต้องสอนคุณธรรมก่อน วิชาถึงตามมา ถ้าไม่มีคุณธรรมวิชาจะถูกใช้ไปทางอวิชชา ฉะนั้นไทชิเรียนมาตามครูบาอาจารย์ที่มานะถูกทางแล้วแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าแน่นอนแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับผมไปสอนหลวงตาทุกวันศุกร์ที่วัดเขาวง หลวงตาฝากบอกว่าหลวงตาแข็งแรงดีมาก นะครับหลวงตาตอนนี้จะสร้างลานฝึกให้กับพระสงฆ์ สั่งอิฐมา999ก้อนเพื่อจะปูเป็นที่สำหรับฝึกพระ และเมื่อจบชุด2เราเดือนเมษายนเนี่ยก็คงวางหลักสูตรเพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมและพระ ได้ฝึก พวกเรามีส่วนร่วมภูมิใจไหม นะอันนี้นี่คือส่วนหนึ่งอยากจะ กล่าวความคืบหน้าให้ฟังว่าเรามาถูกทางแล้วขอให้เพียรปฏิบัติเรามีครูอาจารย์หยางซึ่งถือเป็นสุดยอดของวิชานะครับมี ทางกรรมฐานก็มีถือว่าเป็นสุดยอดของวิชามีครบหมดแล้ว ใช้ให้เป็นแล้วเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องสุขภาพวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เชิญทุกท่านไปร่วม
อย่าพึ่ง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 นางฟ้ายังไม่กลับเลยโอ้ยังไม่ไปยังไม่กลับสวรรค์
บุญ ครับ
นางฟ้ามานานวันนี้
ค่ะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ สมาชิกทุกท่านอีกครั้งนะคะตอนนี้ก็หมดวาระของนางฟ้านางฟ้าขอลา ครับ ขอลากลับที่พัก
อีกท่านหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าภาพนะครับพี่วงครับพี่วงยกมือขึ้นเลยครับปรบมือขอบคุณพี่วงผู้เป็นผู้สนับสนุนหลัก <laughs> ขอให้บุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่ะถ่ายรูปตรงนี้รอบหนึ่งก่อนครับเชิญครับเชิญครับอาจารย์นั่งเลยครับ
อาจารย์มาอาจารย์มา ถ่ายรูปพ่อมา พ่อมาสิคะ
background
จะถ่ายไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ใช่อาจารย์นั่ง
นั่งหน้าได้ก็นั่งหน้า
คนละข้างนะครับยืนคนละข้างยืน
ฟ้าอันนางฟ้า
เป็นไงอ่ะ มา
ไม่เป็นไร คนไหนคุกเข่า
นั่งได้นั่งได้
นั่งนี่เลย นี่ก็จะไปนอก
มา
ไอ้ มานี่ เดี๋ยวให้นั่นฝึกอาจารย์ แล้วฝากของฝากของอ่ะ
ไม่เป็นไรสามพอดี
เอาถ่ายรูป อาจารย์ พิธานเชิญครับชุดใหญ่เลยเนี่ย
เอากล้องอาเต้ถ่ายเพราะว่าจะส่งไลน์
เดี๋ยวเชิญอาจารย์พิธานด้วย
1 2 1 2
ทำท่าทำท่าอย่างนี้ ตา
เอามือขวาทับมือซ้ายใช่ไหมมือขวาทับมือซ้ายนะมือขวาทับมือซ้าย ยกขึ้นระดับอก
1 2
ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอ่ะอีก ใครยิ้มใครหัวเราะขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวทั้งตระกูล
หูแน่เลย
ขอบคุณครับ
อาจารย์พิธานเหรอคะ
อาจารย์มาขอภาพหนึ่งโห อย่างกับดาราเลยยิ่งกว่า
พ่อมาสิคะ
นี่คุกเข่าเลยคุกเข่าเลย ขวาทับซ้ายไม่เป็นอีก ขอบคุณครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอาของไปทำบุญเลยครับด้านนู้น
อ๋อต้องไปเอาของในรถ
คุณเต้
เต้ครับคุณเต้อาจารย์ถ่ายรูปหนึ่งแล้วก็ส่งไลน์ไปด้วยส่งไลน์ไปด้วย มา
พ่อผู้ยิ่งใหญ่
เดี๋ยวถ่ายให้อาจารย์รัฐภาพก่อนสวยค่ะสวยค่ะ
ฟ้ายืนข้างยืนข้าง
ได้ส่งอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอ
พอดีวันนี้พี่เขามีธุระ ค่ะ เอาไปไว้ไหน พี่ก้อยเลยไม่ได้มาวันนี้
ต้องคณะนะต้องคณะใหม่ค่ะ
จริงมี ต้องมีภาพนั่งด้วย จะไปเอาจามาบูชา
อีกรูปอ่ะอีกรูป